ครับ
นี่นะครับใช้บริการฟรีด้วย
ครับ อ่า อ่านะ
นะแล้วมันฆ่าเชื้อได้จริงเปล่าไม่รู้
นะ
<laughs> แสง
<laughs>
UV
ครับ
เออ
เห็นว่าถ้าไปห้างก็เปิด4
อ่ะ
โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะ
ครับ
ต้องติดตามข่าวเรื่องการเปิดห้างด้วยในเวลาอ่ะครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับโทรประสานไป
ครับ
ทางท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1นะครับ จะสัมภาษณ์กัน ในประเด็นของการเตรียมความพร้อมนะครับในการจัดการเรียนการสอนทางไกลรองรับในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีการเตรียมเป็นทางเลือกไว้นะครับถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย
อ่า อ่านะฮะ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์นะครับกับท่านกัน
ซึ่ง ครับ นะฮะก็ช่วงโควิดนี่เด็กนักเรียนหลายคนก็แหมอย่างลูกสาวผมนี่ก็อยากไปโรงเรียนแล้ว
อยากไปใช่ไหม
อยาก ไป
เอ้ยทำไมไม่เหมือนลูกสาวผมเลย บอกว่าอยากอยู่บ้าน
<laughs> เหรอโอ
ไม่อยากไป้
นะเขาอยากไปเขาอยากไปเออ
นะเล่นแต่เกมนี่เราก็เป็นห่วงนะ
เออ ใช่ใช่
ไม่ได้ขยับร่างกายนะ
ครับครับ
แขนขานี่รีบหมดแล้ว
ครับ
เด็กๆ 2-3 เดือนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่บ้านเล่นเกมเนี่ย
นะ อืม ใช่นะ
นะฮะ
ก็มาดูกันนะเดี๋ยวก็มาดูกันนะในอ่ะมาแล้วเข้าสายแล้วครับครับ
ครับ ตอนนี้ทางท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1นะครับนางกัญญามาศชูจีนอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมจัดการเรียนการสอนทางไกลรองรับสถานการณ์โควิด ของเขตเรานี่มีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสนะคะสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1ได้นำเสนอเรื่องการจัดการศึกษาของประจวบเขต1นะคะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของประจวบเขต1นั้นนะคะนำโดยท่านรองสุรวิทย์ทับเหล็กนะคะรองผู้อำนวยการเขตนะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะ
ฮะ
เรารับผิดชอบจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด120 โรงเรียนนะคะในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะอำเภอทับสแก อำเภอบางสะพานและอำเภอบางสะพานน้อยนะคะ ซึ่งเราดูแลนักเรียนที่ในการจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานนะคะตั้งแต่ก่อนประถมนะคะอนุบาล1จนถึงม.6 นะคะม.6 ก็จะมีอยู่1โรงเรียนก็คือโรงเรียนธนาคารออมสินค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมีนักเรียน ในความรับผิดชอบนะคะ 24,219 คนนะคะโดยประมาณนะคะ
ครับ
ซึ่งในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะเราก็ได้ดำเนินการไปตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการนะคะและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะที่ได้มอบนโยบายมาให้ ตลอดนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการ ทางกระทรวงและทางสพฐ.ก็ได้ มีการประชุมชี้แจงนะคะทำความเข้าใจกับผอ.เขตกับรองนะคะกับผู้บริหารรวมทั้งคุณครูมาอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึง ได้สื่อสารไปยังผู้ปกครองได้รับทราบในการจัดการศึกษานะคะ ซึ่งในส่วนของแถลงการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่กล่าวว่าโรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้นะคะ
ครับ
คำนี้นะคะซึ่งก็
ครับ
นำมาสู่การจัดเตรียมการจัดการศึกษาในช่วงโควิดนะคะก็คือ ในช่วงนี้ค่ะ จะแบ่งการจัดการศึกษานะคะออกเป็น4ระยะนะคะระยะที่1ก็คือ จนถึงวันที่17พฤษภาคมที่กำลังจะถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อม
อืม
นะคะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมซึ่งทั้งในส่วนของต้นสังกัดในส่วนของเขตพื้นที่และส่วนของโรงเรียนนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการสำรวจข้อมูลความพร้อมของนักเรียนนะคะในการจัดการศึกษาทางไกลนะคะว่า ทางบ้านนะคะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนผู้ปกครองมีความพร้อมในการดูแลบุตรหลานไหมในช่วงที่มีการถ่ายทอดออกอากาศนะคะ
ครับ
หรือว่าสำรวจความขาดแคลนต่างๆหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะและช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ
อืม
โรงเรียนนะคะจะ มีการ วิเคราะห์นะคะรูปแบบของ การดำเนินการของโรงเรียนตนเองในสภาพบริบทที่แตกต่างกันเพื
อืม่
อที่จะจัดการศึกษาให้กับเด็กๆได้ลงไปถึงครัวเรือนนะคะ
ครับ
อันนี้คือระยะที่1ส่วนระยะที่2ก็คือช่วงวันที่18พฤษภาคมถึง30มิถุนายนนะคะที่กำลังจะถึงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของการทดลองการจัดการศึกษาทางไกลนะคะซึ่งเป็นการเรียนที่บ้านนะคะผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ
อืม
แล้วก็ค่ะผ่านทางออนไลน์นะคะแล้วก็ on air นะคะ
ครับ
อืม
ช่วงนี้แหละค่ะที่จะเป็นช่วงที่ โรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองค่ะจะต้องมีการ ประสานสัมพันธ์ ดูแลกันนะคะที่จะต้องติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ค่ะทางเขตพื้นที่ก็จะต้องเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองแล้วก็กับทางโรงเรียน
อ๋อ
ในส่วนนี้เป็นอย่างมากนะคะ
อืม ครับครับ
และช่วงที่3นะคะจะเป็นช่วงของ1กรกฎาคมคือช่วงของ การเปิดเทอมจริงๆนะคะซึ่ง
อืม
ในช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่ จะเปิดเรียนไปเรียนได้หรือไม่หรือว่าจะเรียนแบบทางไกลเหมือนที่เราเตรียมความพร้อมที่เราทดลองใช้เนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
โดยค่ะใช่
ครับ
แล้วส่วนระยะสุดท้ายนะคะระยะที่4นี่ก็อีกนานเลยนะคะ1เมษายน64ค่ะ
ครับ
จะเป็นช่วงของการสอบและการศึกษาต่อค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นช่วงนี้นะคะทางเขตพื้นที่เราก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาทางไกลนะคะของเขตพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เขต1นะคะ และมีการตั้งมีคณะกรรมการในระดับอำเภอด้วยนะคะซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ค่ะจะมีส่วนช่วยในการวางแผนนะคะการสนับสนุนการช่วยเหลือการนิเทศกับโรงเรียนนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ปกครองในการจัดการศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
อืม
อ่า
ครับ
ค่ะ
อ่ะก็หมายความว่าในช่วง18พฤษภาคมถึง30มิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงของการทดลองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของการทดลองใช้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ผู้ปกครองหรือว่า
อืม
นักเรียนกังวลใจหรือว่าเครียดมากเกินไปกับอาจจะมีบางบ้านที่สัญญาณโทรทัศน์นะคะหรือว่าอะไรที่ยังขาดความพร้อมนะคะก็ยังไม่อยากให้มีความกังวลใจมากเกินไปนะคะเ
อืม อ๋อ
อืม
พราะว่าถ้า บ้านใดนะครอบครัวใดที่มีความพร้อมอยู่แล้วนะคะเราก็จะสามารถรับทาง สัญญาณทีวีได้เลยนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4ระบบนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือผ่านทางระบบดาวเทียมนะคะ KU band นะคะแล้วที่เป็นจานดำนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ C band นะคะจานโปร่งนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็แบบระบบที่2คือระบบดิจิตอลทีวีนะคะนี่ก็คือสมาร์ททีวีหรือว่า
อืม ครับ
แบบที่เป็นทีวีกับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะคะ
ครับ
อืมฮะฮะ
อืม
แบบที่3คือระบบเคเบิลทีวีก็ได้นะคะหรือแบบที่4คือระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ
ครับอ๋อนะฮะ
ซึ่งมีทางเลือกให้ผู้ปกครองเข้าไป พาลูกไปเรียนรู้ได้นะคะซึ่ง
อืม
อืม
โดยทางปกติแล้วเนี่ยกสทช.จะปล่อยสัญญาณนะคะผ่านระบบดิจิตอลทีวีค่ะในวันที่18ในวันจันทร์นี้ค่ะ
อืม
อืม
เราจะเริ่มปล่อยสัญญาณในวันจันทร์นี้ทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้ว
ช่วงนี้ก็จะผู้ปกครองนะคะก็จะได้รับการติดต่อจากคุณครูนะคะว่า ท่านมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคุณครูจะเป็นผู้ประสานงาน เชื่อมสัมพันธไมตรีหรือว่า
อ๋อฮะ
อืม
เป็นการบอกกล่าวว่าผู้ปกครองต้องช่วยเหลือลูกอย่างไรอะไรลักษณะ
อ๋อครับ
อืม
นี้ค่ะจะเป็นการติดต่อประสานงานระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองนะคะ
ฮะ ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นว่ามีการ
ค่ะ อยากให้กังวลใจ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นมีการทำตารางสอนด้วยใช่ไหมครับท่านรองครับ
ใช่ค่ะมันจะมีเป็นตารางสอนซึ่งตารางสอนนี้ก็เป็นตารางสอนจาก ของ วังไกลกังวลนะคะเป็นการสอน DLTV นะคะ
อืม
จากโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
สำหรับเนื้อหาในการสอนเนี่ย เป็นเนื้อหาตามหลักสูตรของแต่ละระดับชั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าของระดับอนุบาล1ถึงอนุบาล3ก็จะเป็นเนื้อหาตามหลักสูตรปฐมวัยนะคะ
อืม
อืม
ฮะ
ค่ะแล้วก็ของป.1 ถึงม.3 ก็จะเป็น ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกันค่ะซึ่งของอนุบาล1จนถึงม.3 เนี่ยเราจะใช้การถ่ายทอด จากการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่9นะคะ
อืม
ค่ะซึ่งอยู่ภายใต้มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็จะมีสถานีวิทยุโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมและโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ
ครับ อืม ครับ
เป็นหน่วยงานหลักแล้วก็ถ่ายทอด เป็น ตารางเป็นการสอนครบจำนวนชั่วโมงเลยค่ะเป็น
ครับ
อืม
คุณครูต้นทางนะคะแล้วก็ถ่ายทอดมา
ครับ
ค่ะ
ครับท่านครับถ้าสมมุติวันที่1กรกฎาคมนี้คลี่คลายสามารถไปโรงเรียนได้ปกติอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกเท่านั้นใช่ไหมครับเราก็กลับไปเรียนตามปกติอ่า
ใช่ ใช่ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทดลองใช้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า1กรกฎาคมเราไม่ได้มีการเตรียมการหรือว่าทดลองใช้เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่คลี่คลายเนี่ยค่ะการเรียนการสอนของเด็กๆก็อาจจะหยุดชะงักลงได้นะคะ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นการมีการเตรียมความพร้อมลักษณะนี้ก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับ
อืม
อ่า
ผู้ปกครองแล้วก็บุตรหลานเพราะว่าการศึกษาจะลงไปถึงบ้านทุกคน
อืม ครับ
การศึกษาจะลงไปได้ทุกที่นะคะแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
ครับ
เป็นการเรียนที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ
ครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กเล็กเช่นอนุบาลหรือว่าป.1
ครับ
ถึงป.3 นักเรียนอาจจะเล็กหน่อยผู้ปกครองอาจจะต้อง
อืม
ให้กำลังใจหรือว่ากระตุ้นคอยดูแลช่วยเหลือนิดนึงนะคะ
อืม
อ่า
ส่วนนักเรียนที่โตแล้วเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะก็เพิ่มความมีวินัยในตนเองสักนิดนึงนะคะ
อืม
ครับ
ตั้งใจเรียนตามคุณครูที่อยู่ที่ต้นทางค่ะ
อืมนะฮะแล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้าเรียนในโรงเรียนได้ทางโรงเรียนก็คงจะต้องมีการปรับสภาพให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะถ้าเปิดเรียนได้ก็ต้องปรับมาตรการในโรงเรียนให้มีความให้สอดคล้องตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนอย่างเต็มที่ก็เราก็ต้องมี
อืม
new normal ใช่ไหมคะวิถี
ครับ
ครับอืม
ใหม่นะคะวิถีใหม่เพื่อสุขภาพและเพื่อการเรียนที่ดีสำหรับนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
อืม
อืม
อาจจะต้องจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง
อืม
นะครับ1 เมตรอ่ย่างนี้
ใช ค่ะ
นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนใช่ไหมครับท่านรอง
ใช่ ค่ะต้อง
ครับ
นะฮะ
มีการตรวจคัดกรองก่อนเข้าเรียนก่อนเข้าโรงเรียนอะไรลักษณะนี้ค่ะก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นเหมือนเดิมเหมือน
อืม อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1มากนะครับคุณกัญญามาศชูจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะกัญญามาชูจีนค่ะ
ครับ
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 ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะขอให้กำลังใจผู้ปกครองและขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูและโรงเรียนที่ช่วยกันจัดการศึกษาในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อานะ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกในช่วงนี้คุณสมิธนะครับถ้าวันที่ 1เหตุการณ์ปกติ
ครับใช่ครับนะ ก็
นักเรียนก็ไปโรงเรียนตามปกติ
อา
แต่ตอนนี้เป็นการทดลองต้องเตรียมพร้อมไว้
ใช่ครับ
เผื่อมันไม่ปกติ1กรกฎาคมเนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าเรียนยังไงอะไรยังไงก็เปิดทดลองนะครับ18 พฤษภาคมนี้แล้ว
อืม นะ ครับ อา อานะครับ
นะครับ
อานะ
วันนี้เวลาของรายการสี่แยกข่าวก็หมดลงแล้วนะครับคุณสมิธ
ครับครับ
นะครับ
ก็
รายการนี้ก็ อำนวยการผลิตโดยนายอนุสรณ์ปานสุธานะครับท่านผู้อำนวยการ สำนัก ประชาสัมพันธ์เขต8กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ควบคุมการผลิตโดยนางสาวอรอนงค์บัวแก้วผู้อำนวยการสวทประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ ครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานต้องอำลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือ